ร้านนี้ขนมไทยเด็ดที่สุดในปากน้ำเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปครับ อยู่ในตลาดนี่เอง เป็นร้านข้าวต้มมัดข้าวเหนียวมูนที่อร่อยโคตรๆบอกให้ในสมุทรปราการปากน้ำเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันครับมีอะไรบ้าง
เปิดมาก็เจอมะม่วงเรียงรายสวยๆแบบนี้เลยครับ ถ้าสวยๆแบบนี้ก็ต้องกินกับข้าวเหนียวมูนฉ่ำๆหวานๆหอมๆแบบนี้เลยครับ และนี่ครับทีเด็ดของทางร้านเหมือนกันครับข้าวต้มมัดครับที่นี่ทำออกมาได้ดีมากๆ อร่อยโคตรๆ และดูหน้าปลาของร้านนี้ดิครับ คุยไปคุยมาก็กินหอมๆ แล้วมาต่อด้วยหน้ากุ้งฉ่ำๆครับอื้อหือบอกเลยครับคำนี้ต้องขวานเค็มมันสุดๆ และนี่ครับทีเด็ดแม่ผมชอบมากๆ หน้าสังขยาครับแม่ผมสั่งเบิ้ลตลอดเลย เมนูเมื่อกี้แม่ผมชอบแต่เมนูเนี้ยผมชอบมากๆเลยครับข้าวเหนียวทุเรียนแล้วมาดูน้ำราดกะทิดิครับอื้อหือใครจะอดใจไหว มาครับเดี๋ยวเรามาชิมข้าวต้มมัดกันก่อนเลยกันแล้วกัน
ไอเราก็ กินของพวกนี้ คือร้านนี้เนี่ยบอกเลยว่าคือใครที่ชอบแบบขนมไทยอะไรอย่างเงี้ยคุณได้แบบดั้งเดิมโคตรๆเหมือนคุณกลับไปขี่เกวียนเลยบอกให้ เนี่ยเนียนๆนวลๆแบบเนี้ย อื้อหือ ไม่หวานเวอร์นวลๆละมุนละมุนหอมๆมีใครรู้บ้างว่าทำไมข้าวต้มมัดกล้วยสีเหลืองใส่เข้าไปแล้วทำไมมันถึงสีแดงได้ครับ คือแม่งอร่อยมากอ่ะผมว่าไม่มีร้านข้าวต้มมัดร้านไหนสู้ร้านนี้เลยละข้าวเหนียวมูนก็อร่อย และที่สำคัญนะเขาดังแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ขายราคาแบบจับต้องไม่ได้นะเขาดังแล้วเขาก็ยังอยู่ราคาเดิมครับ นี่สิทำเพื่อคนไทย ร้านนี้เปิดตั้งแต่เก้าโมงปิดหกโมงเย็นนะครับเปิดทุกวันครับแต่ถ้าเป็นพวกเทศกาลแบบของคนจีนเนี่ยก็อาจจะมีหยุดบ้างครับแต่ว่าถ้ามาวันธรรมดาเปิดแน่นอนครับถ้ามาจากตลาดปากน้ำนี่ร้านอยู่นี่เลย นี่อยู่ตรงหอนาฬิกา